ฮัลโหลครับพี่
ครับ
ผมโทรมาเรื่อง น้องไส้นะครับ
อันไหน
เรื่องที่โดนตรวจเที่ยวนะครับ
คือนั่นนี่ ว่าไง
มันว่าให้ผมโทรกลับไปหลังจากนั้นไหนให้ผมโทรกลับไปหน้าอิหยังก่อน
อ่า
ปิยเชษฐ์ครับ
รู้จำได้
ครับผม
ว่าไงล่ะ
แล้วพี่ว่างไหนครับ
ผมอยู่โรงพักนี่
โอ้ตอนนี้ผม อยู่ จังหวัดกาญครับ
เจ้าไงว่ามาเลย
ก็ ตอนนี้ก็ ว่าสิถามพี่ว่าใช่เสียค่าปรับเหรอครับ
อ่า เดี๋ยวยังไงล่ะ
พี่เสียผมจ้างรถหน่อยพี่
ฮะ
ผมเสียจังไหนครับ
ก็ต้องมานี่ดิ หรือไง
โอ้ยโอนได้บ่พี่เพราะว่า ไปไว้เพราะว่าแฟนผมก็บ่อยู่ว่าตอนนี้ผมอยู่กับน้องสองคนนะต้องเฝ้าหน้างาน
อ่า โอนเท่าไหร่ล่ะ
ต้องอันนี้ต้องถามพี่ครับว่าพี่ให้ผมโอนเท่าไหร่
เจ้านะไหวเท่าไหร่
เพราะว่าผมพอดีน้องผมเนี่ยมันก็บ่ร้ายแรงเนาะพี่มันเป็นแค่ผู้โดยสารเนาะครับผู้โดยสารเสียบมันบ่หนักคือขับเสียบ
อืม อืม
ผมว่าจะพี่หาประมาณ500ครับ
โอ้ยไอ้ก็เคย500
พี่จะเอาเท่าไหร่ครับ
ถ้าตามที่เคยมาก็ 500ไม่คือดอก
เอาอันนั้นเอาให้พี่แต่ว่าให้พี่บอกมาพี่เสียเท่าไหร่ครับ ก็เพราะว่าคดีของน้องผมมันก็บ่ได้ร้ายแรงถึงขนาดนั้นเนาะครับผมว่ามันก็
คือ ไม่ใช่ไม่ร้ายแรงแต่ จริงแล้วมันถ้าข้อหานี้ก็ต้องส่งตัวไปฟื้นฟูเนี่ย
อันนี้ผมเข้าใจพี่ผมเข้าใจอยู่ว่า
เออ เออ
ต้องไปตามกระบวนการหนึ่งบ่ถ้าบ่ได้เสียค่าหยังก็คือถ้าไปศาลก็จะแค่
ฟื้นฟู
เอาส่งไปบำบัดแม่นบ่ถ้ามันมีเงินไทยตัวมา
บำบัดแต่ก็ต้องประกันตัวดิ
ครับ
เออ
ตัวถ้าประกันตัวออกมาจังซี่ก็คือเราไปรายงานตัวครบ
เออ
เงินศาลมันก็ได้คืนอันนี้ผมเข้าใจเพราะว่า
เออ
เคยถึงมาแล้ว
แล้วเจ้าจะให้ปรับ500มันคือไหมเราเออ
เอา1,000ได้ว่าซั่นพี่
2,000นั่นเออ
2,000ดีครับ
รายอื่นตั้ง5,000นะ อืม
ไอ้นี่แม่นอันพี่อันอิหยังอันซื้อ นะไอ้ตำรวจอิหยังเนาะ
2,000เนาะ2,000ก็โอเคเนาะ
เอา1,500แล้วพี่เนาะขอซะน้องนุ่งขอซะพี่1,500ว่าผมก็เดินทางอยู่ตลอดเวลาแต่ ได้บ่ครับ1,500แต่1,500ก็สิประมาณช่วง หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วพุ่นล่ะครับพี่
เออครับ
1,500พี่เอามาเรียกบัญชีมาเดี๋ยวเพราะว่าผมต้องไปโอนเซเว่น
อ่าครับครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เอาปากกาก่อนครับ หัวหน้ามีเอาปากกาเนี่ย นี่ก็ได้นี่ข้างหลังมึงนี่ บอกเอาแต่ปากกามา เอิ้น ก็ พี่เอ็น ถ้าผมบ่ได้ไปผมก็จะโอนบ่เที่ยงกับบ่ายครับเอาพี่บอกมา
374
304
374
โอ้374 37
047
047
6931
931
ลองทวนมาดู
374
ครับ
047 931ขาดตัวหนึ่งพี่ตัวไหนครับ
6931
โอ้6931ซื้อหยังครับ
เอา ทวนใหม่ทวนใหม่
347โอ้โอ้374
ครับ
แม่นบ่ครับ374 047
ครับ
6931
ครับ
ครับผมธนาคารหยังพี่ซื้อหยังครับ
กรุงไทย
อีหยังก่อนครับกรุงไทย
ธนาคารกรุงไทย
ครับผม ซื้อหยังพี่
ชื่อมันธนา
มันธนา
ครับ
เออ ได้พี่ครับ ไอ ซื้อเอาอันบ่แม่นพี่อันคนที่คุยกับผมบ่ครับ
ใช่แต่ว่าบัญชีผมไม่มี
อ๋อ
ครับ
ครับ